สวัสดีครับผมนัทนะครับจากเพจ Number9 Option นะครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมนัทนะครับโอเคก็วันนี้เราก็จะมาหาจุดเข้าเทรดนะครับเป็น EP ที่2นะครับซึ่ง EP แรกก็อาจจะไม่ละเอียดเท่าตรงนี้นะครับโอเค EP แรกอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะครับ โอเค การหาจุดเข้าเทรดเนี่ยหลักๆเนี่ยมีอยู่3อย่างนะครับ3อย่างนี้ก็ต้องมองเป็นข้อๆไปนะครับหรือจะรวมกันก็ได้เนาะ โอเคหลักๆเลยก็มีลักษณะของแท่งเทียนนะครับหรือการดูของแท่งเทียนนะว่าตรงนี้แรงมากนะตรงนี้แรงน้อยมีแรงซื้อมีแรงขาย นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเส้นรับต้านนะครับหรือเส้นเทรนเนาะก็เอาไป ประกอบกับตรงนี้นะครับ ส่วนประยุกต์ใช้เนี่ยเราอาจจะประยุกต์ใช้กับ indicator นะครับที่เราชื่นชอบเนาะ โอเค ก็ก่อนจะไปดูลึกกว่านี้นะครับขอให้กดไลค์คลิปนี้ก่อนแล้วก็กด Subscribe ช่อง Number9 Option ของเราให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ โอเค ด้านล่างนะครับปุ่มสีแดงเนาะ ถ้ากดแล้วเนี่ยไปชมกันเลยนะครับ โอเค มาอันดับแรกนะครับลักษณะของแท่งเทียนนะครับหรือ การดูแรงของแท่งเทียนเนาะตรงนี้เรายังไม่ดูดีกว่าเราไปดูตรงนี้ ลักษณะของแท่งเทียนนะครับผมขอยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ โอเค ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้เนาะตรงนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีเส้นกิจใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้มันเป็นแนวรับแนวต้านด้วยผมไปดูตรงนู้นมาละ พอมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะบอกเป็นตอนๆเลยสมมติว่ามันขึ้นมาปุ๊บ สังเกตดูแท่งนี้นะครับ โอเค แท่งนี้มันขึ้นไปใช่ไหมครับสังเกตดูเนาะมันมีไส้อยู่ด้านบนแปลว่ามันเคยกราฟมันเคยขึ้นไปถูกไหมครับ พอกราฟมันเคยขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วมันกลับลงมาอย่างนี้เป็นสีแดงแล้วเป็นไส้เยอะๆด้านบนเนี่ย เราสันนิษฐานได้เลยว่ามีแรงขายเข้ามากระทำนะครับ คือแรงซื้อเนี่ยมันมาเต็มเลยแล้วอยู่ดีๆมันลงมาอย่างเงี้ยแปลว่ามีแรงขายเข้ามา โอเคแรงขายเข้ามาในแนวเลยพอดีนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่มองแนวนะเพราะว่าแนวเนี่ยอยู่ในหัวข้อถัดไปเนาะ โอเค แล้วเราก็รออีกแท่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นแท่งลังเลผมก็ยังไม่เข้า ก็รอมาอีกแท่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้แท่งนี้แรงขายมาชัดเจนเลย ผมก็ รออีกแท่งหนึ่งนะครับรอย่อนะครับรอกราฟที่ขึ้นไปนะครับพอเราย่อเสร็จปุ๊บเราเข้าได้เลยแล้วก็บวก 1-2 นาทีนะครับประมาณนี้เนาะ ก็นี่นะครับก็คือการดูแรงของแท่งเทียนเนาะ ก็ประมาณนี้ สรุปอีกครั้งก็คือว่า ถ้ามีไส้ด้านล่างขึ้นมาแปลว่ามีแรงซื้อเข้ามากระทำมีไส้อยู่ด้านบนลงมาก็คือว่ามีแรงขายเข้ามากระทำนะครับ ก็มันจะบ่งบอกได้ตามแนวต่างๆเนาะโอเค กลับมาตรงนี้นะครับ Price Action Price Action นี่ก็ทุกคนคงเคยได้ยินนะครับ ว่ากลืนกินเอ่ย Evening Star Morning Star ค้อน Double Bottom อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายอย่างเนาะ ก็ตัวนี้ก็ไปศึกษากันได้นะครับไปจำรูปแบบ หรืออาจจะไม่จำรูปแบบ อาจจะจำแรงของแท่งเทียนอะไรก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบว่าไส้ผลักลงมา แล้วก็มีแนวต้านอยู่ด้านบน โอเค เรารอ put อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือจะจำ price action ก็ได้ ไม่มีปัญหาเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ คือเส้นแนวรับแนวต้านหรือเส้น trend line นะครับ โอเค เพิ่มมาจากการเราอ่านแรงละ เมื่อเราอ่านแรงแท่งเทียนเป็นละ เราก็มาตีเส้นต่อไปนะครับ โอเค อุ้ย ขออภัยครับ จากตรงนี้นะครับ ผมได้ตีเส้นแนวรับแนวต้านณ2จุดตรงนี้ละ โอเค ผมจะบอกจุดแรกก่อน จุดแรกนะครับ เราลองวิเคราะห์แบบเมื่อกี้เนาะ2อย่าง ก็คือว่าเส้นแนวรับแนวต้านมาละ โอเค จุดแรกก็คือว่าตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้เนาะ เป็น doji ถูกไหมครับ พอเป็น doji แล้วเนี่ย มันมีไส้ เอ้ยไม่ใช่ มันมีแรงซื้อเข้ามากระทำ สังเกตแท่ง doji ตรงนี้มันเคยลงมา ถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีไส้ลงมา พอมันลงมาปุ๊บ โอเค เราคิดว่ามันน่าจะทะลุแน่นอนเลย แต่พอดีแรงซื้อเข้ามากระทำนั่นเอง พอแรงซื้อเข้ามาทำปุ๊บ เข้าไปปุ๊บ เราก็พิจารณาได้เลยว่า โอเค ตรงนี้เป็นแนวแข็งแรง นะครับ พอตรงนี้เป็นแนวแข็งแรงปุ๊บ เราอาจจะเข้าออเดอร์เลยในแท่งถัดไปเนาะ หรือเราอาจจะรอก่อน รอแท่งพักตัวตรงนี้ก่อน หรืออาจจะรอตรงนี้เราเข้าตรงนี้แล้วก็บวกสัก2นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้เนาะประมาณนี้ โอเค จุดที่2ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สังเกตดูนะครับ ถ้าเห็นเนี่ยจะเห็นไส้ด้านบนไหมครับ ก็คือไส้ด้านบนเนี่ยมันขึ้นไปแล้วเนี่ย เราคิดว่ามันทะลุแน่นอนเลย แต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วมันโดนผลักลงมา แปลว่ามันมีแรงขายเข้ามากระทำนั่นเอง ใช่ไหมครับ เหมือนเมื่อกี้เลย พอมีแรงขายเข้ามากระทำปุ๊บ อาจจะกดพุทในออเดอร์ถัดไปได้เลยก็ได้ หรืออาจจะ รออีกแท่งก็ได้ครับ รอย่อแล้วก็เข้าอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นจุดสัมผัสนะครับ ตามนี้เนาะ แต่ถ้าเราจะเล่นจริงๆเนี่ย เราควรจะเล่นจุดที่เราได้เปรียบที่สุดก็คือจุด ชัดเจนนะครับ แบบนี้เนาะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่กราฟมันทะลุลงมาแล้วก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับ อาจจะแบบตัดสินใจยากเพราะว่า มันจะเป็น sideway นะครับณตรงนี้เนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้2อย่างเลยก็คือการอ่านแท่งเทียนแล้วก็เส้นต่างๆเนาะ ก็มาดูตรงนี้นะครับ เอาอีกอย่างทบทวน ก็คือว่ามันขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ สังเกตว่าไส้เนี่ย โอ้โห ด้านล่างนี้เยอะมาก แรงซื้อนี่มาเต็มนะครับ แต่พอมาถึงจุดๆนึงเนี่ย เห็นแท่งเขียวนะครับ ไส้ที่อยู่ทะลุไปด้านบนเนี่ย มามันขึ้นไปปุ๊บ ปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บ โอ้ ทะลุแน่นอนเลย เรารอย่อแล้วเรากดคอขึ้นไปดีกว่า แต่มันโดนผลักลงมาปื๊บอย่างนี้นะครับพอโดนผลักลงมาปุ๊บให้เราสันนิษฐานว่ามันมีแรงขายเข้ามากระทำนะครับ พอมีแรงขายเข้ามากระทำปุ๊บรอแท่งถัดไปดีกว่า พอแท่งถัดไปปุ๊บมันขึ้นมาหน่อยนึงแล้วมันก็ลงพืบอย่างนี้มาเลยแปลว่าโอเค เราไม่เข้าละ เราอาจจะรอเข้าในแท่งถัดไปก็ได้ครับพอมาแท่งถัดไปปุ๊บมันขึ้นปื้ดอย่างนี้เลย เราคิดว่ามันทะลุใช่ไหมครับแต่มันไม่ทะลุมันดันกลับมาอีกเราอาจจะรอแท่งถัดไปก่อนก็ได้อย่างนี้นะครับซึ่ง เรายังไม่ต้องรีบเข้าออเดอร์นะตรงนั้นก็ได้นะครับอาจจะรอก่อน ให้ชัวร์นะครับ อาจจะเล่นในตำแหน่งตรงนี้หรืออาจจะบวก2บวก3บวก4บวก5ก็ว่ากันไปเนาะ โอเค ต่อไปนะครับคือการประยุกต์ใช้นะครับจะสังเกตว่าจะมีเส้นขยึกขยึกตรงนี้แล้วนะครับก็คือเส้น SMA5 นั่นเอง ซึ่งผมถนัด SMA5 ใช่ไหมครับ แล้วก็กราฟเหมือนกันเลยนะครับ โอเคเราเพื่อเทียบให้เห็นกันจะๆเนาะ โอเคเมื่อกี้นะครับเอาจุดแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นโดจิ นะครับแล้วก็มีไส้ด้านล่างเยอะมากคือมันเคย ทะลุลงมาแล้วก็เจอแรงซื้อดันขึ้นไป อย่างที่ผมบอกก็คือรอ 1-2 แท่งแล้วเราค่อยเข้าเด้อใช่ไหมตอนแรกอ่ะ ก็คือว่าโอเคเรามี SMA5 เข้ามาช่วยละก็คือว่าตรงนี้โอเค แท่งเขียวเนี้ยมันยังไม่ทะลุเส้นเราก็ยังไม่เข้านะครับเราก็รอที่มันอยู่บนเส้นดีกว่าแล้วเราค่อยเข้าเนาะ ตามนี้นะครับ ก็อาจจะเข้าแท่งนี้ก็ได้หรืออาจจะเข้าโซนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า SMA5 ก็คือก็จะมีอยู่2โซนก็คือโซนบนเส้นกับโซนล่างเส้นนะครับ โอเค อย่างตรงนี้นะครับสังเกตดูไหมครับว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้ามีแรงขายเข้ามากระทำตรงนี้เราอาจจะเข้าแท่งถัดไปเลยก็ได้ แต่ตรงนี้มันห่างเส้นพอดีนะครับแล้วก็เส้นก็กำลังจะหักลงถ้าความเป็นจริงนะครับถ้าแบ่งตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะห่างเส้นมาก พอห่างเส้นมากปุ๊บผมก็จะเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ากราฟห่างเส้นปุ๊บมันต้องกลับเข้าหาเส้นเสมอนะครับโอเค มาตรงนี้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่เราบอกนะครับตรงนี้ก็คือว่า ตอนที่เราวิเคราะห์ตรงนี้ ไอ้วิเคราะห์ตรงนี้ตอนที่ยังไม่มีเส้น SMA5 เนี้ย เราวิเคราะห์ว่า เมื่อมันขึ้นมาปุ๊บมันทะลุละเราคิดว่ามันทะลุแล้วก็เรากดคอขึ้นไปเนาะแต่ผมมองว่า SMA5 เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างที่ มันกำลังจะหักลงแล้วแหละใช่ไหม พอมันย่อลงมาปุ๊บโอเคแล้วมันเกิดแท่งแดงปื้มอย่างนี้ปุ๊บ พอเกิดแท่งแดงอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะกดพุทลงมาได้เลยใช่ไหมแต่ไม่นะครับเพราะว่า มันห่างเส้นเกินไปนะครับสังเกตโดยแท่งเขียวตรงนี้เนาะแต่ถ้าเป็นสถานการณ์จริงๆเนี่ยผมก็ว่ามันห่างจริงๆแหละ ผมก็จะรอย่อนะครับรอย่อให้ใกล้เส้นแล้วผมก็จะกดพุทลงมาทีหลังเนาะ แต่ณตรงนี้มันทะลุขึ้นไปสูงเลย แล้วพอมันปิดแท่งตรงนี้ปุ๊บ มันเจอแรงขายลงมาปิดปุ๊บตรงนี้ เกิดแท่งแดงตรงนี้ต่อ หรืออาจจะเส้นเนี่ยอาจจะหักลงมาปุ๊บอย่างนี้เลยแล้วเรากดพุทเลยนะครับก็อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง3อย่างเนี้ย มันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 มองแรงของแท่งเทียนเป็นนะครับ 2 ก็คือดูเส้นแนวรับแนวต้านเป็นนะครับ ว่าโอเค ตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะ ตรงนี้คือโซนแนวต้านนะ อะไรประมาณนี้นะครับ 3 ก็คือการประยุกต์ใช้ ก็คือประยุกต์ใช้สูตรที่เราใช้เป็นนะครับ อย่างเช่นผมถนัด SMA 5 เนี้ย ผมก็อาจจะ มาวิเคราะห์นะครับ บางคนอาจจะถนัดMACD บางคนอาจจะถนัด Sto อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ มาเปรียบเทียบได้นะครับ ก็อย่างเมื่อกี้แหละ ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมก็คือผมประยุกต์2อย่างไม่ใช่ ผมเลือก2อย่างก็คือเป็นอ่านแท่งเทียนกับแนวรับแนวต้านใช่ไหม ผมก็จะบอกว่ากด 1-2 นาทีได้เลยตรงนี้ แต่เมื่อผมเอา SMA 5 เข้ามาเนี่ย ผมก็จะพิจารณานั้นได้ช้าลงนะครับ เพราะว่าผมต้องให้3อย่างมันไปด้วยกัน เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเทรดจริงแล้วนะครับผมโอเค ก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับผมก็ตรงนี้นะครับเป็น กราฟจริงนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงนะครับในการที่ผม สอนทฤษฎีไปนะครับ ก็มาตรงปฏิบัติกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ย เมื่อเราเจอรูปแบบ price action ที่แบบกลืนกินนะครับ แล้วก็เส้น SMA 5 กำลังขึ้น เรารอแท่งยืนยันนะครับ รอแท่งยืนยันคือรอแท่งนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าได้แท่งนี้ก็ดีนะครับ แต่เราไม่ทันเนาะ เรารอแท่งยืนยันดีกว่า นะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับผมมองว่าไส้ด้านล่างเนี่ย มีแล้วก็ไส้ด้านบนก็มีนะครับ ซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นแท่งลังเลก็ได้ แต่ผมคิดว่านะครับ ผมรอย่อก่อนดีกว่า แล้วผมก็เข้าเดินนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเห็นขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ผมรอกราฟย่อตัวแล้วผมก็จะกดเข้าเลยนะครับ เพราะว่ามันห่างจากแนวแล้วก็ห่างจากเส้นกิจค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค กดเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ย่อลึกไปกว่านี้แล้วครับ แล้วตอนนี้ก็เส้น SMA 5 ก็ขึ้นสวยมากเลยครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือโมเมนตัมขาขึ้นก็มีเยอะนะครับ สังเกตจากฝั่งซ้ายมือเนาะ ฝั่งซ้ายมือคือแท่งเขียวเนี่ยโหเป้งๆทั้งนั้นเลยเนาะ แต่แท่งแดงเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอนะครับ ก็มีจังหวะให้เสียวนิดนึงเนาะ โอเค ก็หมายนี้ก็วินไปนะครับ เนื่องจากว่า SMA 5 ขึ้น แล้วก็ price action นะครับกลืนกินนะครับกลืนกินนี่คือกลืนกินหลายแท่งมากเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ รอแท่งยืนยันก่อนก็ได้ หรือเราถ้าเราทันนะครับ หรือเราอาจจะคิดว่าโอเคกราฟสวยละ เราอาจจะเข้าก่อนเลยก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องรอแท่งยืนยันเนาะ แท่งยืนยันนี่ก็ยืนยันก็ต่อเมื่อนะครับ เส้น SMA 5 ยังขึ้นไม่สุด หรือเส้น SMA 5 ยังขึ้นไม่สวยนะครับ เราอาจจะรอแท่งยืนยันก่อนก็ได้สักหนึ่งแท่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น SMA 5 เนี่ย ก็จะอาจแบบรอแท่งยืนยันก่อนก็ได้ เพราะว่าแนวนั้นเนี่ย มันยังอยู่แบบ มินแนวนะครับ ยังไม่ได้อยู่แบบโซนกลางๆแนวอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ win นะครับมานี้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกกราฟหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค อีกกราฟหนึ่งนะครับ ผมก็กดขึ้นไปลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ โอเค ก็เป็นลักษณะที่โอเคก็ คล้ายกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ลักษณะของแท่งเทียนก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนแนวรับเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะ คล้ายกันนั่นเองเนาะ แต่ในส่วนของตรงนี้ก็คือกราฟเนี่ยมันกลับลงมาที่แนวรับก่อนนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูเนาะนี่นะครับ มันเป็นรูปแบบคล้ายๆMorning Star หรือเปล่าเนาะน่าจะเป็น Morning Star แล้วก็ แท่งเทียนเนี่ยมันพักตัวหนึ่งแท่งนะครับ ผมคิดว่าSMA5 ขึ้นไม่สวย ผมก็เลยรออีกแท่งแล้วกัน ก็คือแท่งแดง พอแท่งแดงเสร็จปุ๊บ ผมกดเลยครับ เพราะว่า SMA5 มันขึ้นสวยเลย โอเค ก็ได้ตามภาพนี้แหละครับ แล้วก็โมเมนตัมขาขึ้นยังมีอยู่ สังเกตซ้ายมือนะครับ แท่งเขียวเป้งๆเลย โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับ ที่เหลือก็คือฝึกฝนเนาะว่า อะไรยังไงเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Number9Option ของเราด้วยครับ โอเคครับสำหรับใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับ ก็แนะนำในช่อง Number9Option ของเราเนี่ยก็มีคลิปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ สอนใช้โปรแกรมการเทรด SMA5 Analysis ไม่ว่าจะเป็น TSR นะครับ MSR นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ จากโค้ชคอปเตอร์นะครับ แล้วก็ผมนะครับผม โอเค ก็ฝากไปติดตามในช่องกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเค ถ้าอยากให้เราปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม